ซุงศตาวินเกิดอุบัติเหตุรถตกข้างทางขณะไปช่วยน้ำท่วมที่หนองคาย ล่าสุดปลอดภัยแล้วครับทำเอาแฟนๆตกใจไปตามๆกันครับ เมื่อทราบข่าวว่าซุงศตาวินที่เขาเดินทางไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่หนองคาย เกิดอุบัติเหตุรถตกข้างทางเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ ซึ่งล่าสุดซุงได้ออกมาโพสต์แจ้งผ่านทาง Facebook ว่าปลอดภัยแล้ว โดยซุงบอกว่าผมปลอดภัยครับ ช้ำเล็กน้อย ขอบพระคุณพี่ๆกู้ภัย หมอพยาบาลทุกท่าน ขอโทษที่ทำให้ต้องมาเสียเวลากับผมด้วยครับ รถกระบะที่ผมเพิ่งซื้อมาเป็นรถ offroad ยกสูงล้อใหญ่ บวกกับด้วยบรรทุกของหนัก นมน้ำอาหารสัตว์ถุงยังชีพทำให้รถมีน้ำหนักเยอะเกินไป ระหว่างเข้าอำเภอโพนพิสัย พวงมาลัยสะบัดรถเกิดอุบัติเหตุ เสียหลักลงข้างทางครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกคำเป็นห่วง ผมและทีมจากนี้จะระมัดระวังให้มากขึ้นครับ ขณะที่ซ้อการ์ดแฟนสาวก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ครับ โดยซ้อการ์ดได้ออกมาโพสต์บอกว่า วินาทีที่รู้ว่าแฟนเกิดอุบัติเหตุน้ำตามันเอ่อล้นไปหมด ได้แต่บอกว่าไม่เป็นไร เธอต้องไม่เป็นไร ปลอดภัยก็ดีแล้วเจ้าซุงใจหายเลย อย่างที่ซ้อการ์ดบอกนะครับว่าปลอดภัยก็ดีแล้วครับ แฟนๆก็คงจะสบายใจขึ้นด้วย ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจกับทางซุงและทีมงานต่อไปด้วยครับ